1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10จำให้ดีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10จำให้ดีจำให้ดีสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เด็กๆก็กลับมาพบเจอกับคุณครูการเช่นเคยเลยนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์กันเหมือนเดิมเลยค่ะ วันนี้เราจะเรียน ในเรื่องของ อะไรดีนะ เราไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนเรื่องของการบวกเลขกันนะคะเด็กๆเคยเรียนกับคุณครูการมาแล้วใช่ไหมเอ่ย ยังจำได้ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันนะคะเรื่องของการบวกเลขนะไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องของการบวกเลขกันนะคะเรามาดูฝั่งซ้ายมือกันก่อนค่ะ รูปภาพแก้วน้ำนะคะมีทั้งหมดกี่รูปภาพคะเรามานับพร้อมๆกันเลยค่ะ1 2รูปภาพแก้วน้ำฝั่งซ้ายมือมี2รูปภาพนะคะบวกฝั่งขวามือนะคะกี่รูปภาพคะเรามานับพร้อมๆกันค่ะ1 2ฝั่งขวามือก็มี2รูปภาพนั่นเองนะคะแล้วเราลองมารวมกันสิคะ จะได้เท่าไหร่2บวก2รวมกันเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆรวมกันได้เท่ากับ4นั่นเองค่ะเก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆเราลองไปทำข้อต่อไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะเด็กๆเรามาดูข้อนี้กันต่อเลยนะคะเรื่องของการบวกเลขอยู่นะคะดูรูปฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือนะคะเราจะมานับรูปภาพกระเป๋าฝั่งซ้ายมือกันก่อนเริ่มเลยค่ะ1 2 3 4 5รูปภาพฝั่งซ้ายมือมีอยู่5รูปภาพนะคะบวกกับฝั่งขวามือเท่าไหร่เรามานับกันเลยค่ะ1 2 3ฝั่งขวามือมี3รูปภาพนะคะ สองข้างรวมกันเป็นเท่าไหร่นะ 5บวกกับ3รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ รวมกันเป็น8นั่นเองค่ะ ถูกต้องนะคะ รวมกันเป็น8นั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของข้อนี้กันต่อเลยค่ะเด็กๆ การบวกอยู่เหมือนเดิมนะคะ ดินสอนะคะ มีกี่แท่งคะ มี3แท่งนะคะ บวกนะคะ บวกดินสออีก3แท่งนะคะ รวมกันเป็นเท่าไหร่เอ่ย รวมกันเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ รวมกันเป็น6นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ไปดูในส่วนของข้อต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูสำหรับเรื่องของการบวกเลขข้อสุดท้ายในวันนี้กันนะคะ เด็กๆเห็นรูปภาพถ้วยไหมคะ เห็นใช่ไหมเอ่ย จะมีสองข้างนะคะ ฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือนะคะ เราจะมานับรูปภาพถ้วยฝั่งซ้ายมือกันก่อนค่ะ เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 รูปภาพถ้วยฝั่งซ้ายมือนะคะ มีทั้งหมด 6 รูปภาพนะคะ บวกกับฝั่งขวามือนะคะ มีทั้งหมดกี่รูปภาพเรามานับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 รูปภาพถ้วยฝั่งขวามือนะคะ มี 4 รูปภาพนั่นเองค่ะ รูปภาพสองข้างเรามารวมกันสิคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ 6 บวกกับ 4 นะคะ รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ ถูกต้องนะคะ รวมกันได้ 10 นั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆอนุบาล3ของคุณครูการนี่เก่งกันทุกคนเลยค่ะ ได้เวลาทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ เด็กๆ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยเล่มที่ 5 เหมือนเดิมเลยค่ะ หน้าปกก็จะเป็นรูปร่างสีแดงนะคะ มีเด็กผู้หญิงยืนอยู่ข้างหน้านะคะ เด็กๆ หยิบมาให้ถูกเล่มนะคะ ดูให้ดีๆ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย เราไปดูกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดของเด็กๆจะอยู่ในหน้าที่ 18 นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีเลข 1 นำหน้า 8 นะคะ การรวมกลุ่มเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งคุณครูการพาเด็กๆเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ พาเด็กๆนับแล้วก็บวกเลขมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอ่ย แล้วรอบนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆฝึกทำเองดูนะคะ มีอยู่ 3 ข้อนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนทำเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมเอามาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมนะคะ คุณครูการจะรอค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวันนี้ เด็กๆเรียนวิชาอะไรคะ วิชาคณิตศาสตร์ถูกต้องนะคะ แล้วเด็กๆเรียนรู้เรื่องอะไรเอ่ย ถูกต้องนะคะ วันนี้เราเรียนรู้เรื่องการบวกเลขกันนะคะ เด็กๆบวกได้ไหมคะ บวกได้ใช่ไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ทบทวนบทเรียนของตัวเองด้วย บทเรียนของคุณครูจอย คุณครูเก่งด้วยนะคะ อยู่บ้านก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้ คุณครูการก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอครูการได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ